ชันทั้งไม่มีกติกานะฮะทำให้ข้าศึกเข้ามานั่นได้เขมรเนี่ยไม่มีความหมายสำหรับเราหรอกครับ นะฮะเพราะมันจิ๊บจ้อยมากแล้วเป็นประเทศที่น่าสงสาร นะฮะ ระหว่างประเทศไทยกับประเทศเขมรเนี่ยต่างกัน นะฮะ นะฮะมันมีทั้งเหมือนกันและต่างกันขณะนี้มันเหมือนกันคือเป็นประเทศที่ถูกปกครองโดยทรราชเหมือนกัน นะฮะ รัฐบาลไทย ตั้งแต่สองห้าสี่ สองห้าสี่สี่เป็นต้นมาเนี่ยนะเป็นรัฐบาลที่ทรราชมาตามลำดับเลย เพราะรวมศูนย์ใช้อำนาจทำอะไรก็หมกเม็ดนะฮะ นั่นคือรัฐบาลไทย รัฐบาลเขมรไม่ต้องพูดถึงเป็นทรราชที่เบ็ดเสร็จประชาชนไม่มีสิทธิ์เลย แต่ความต่างกันระหว่างไทยกับเขมรนั่นคือ ของไทยเราเนี่ย เรายังเห็นภาคประชาชนคือสังคมเขมรเราไม่เห็น นะฮะความต่างกันอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าท่านเข้าใจตรงนี้แล้วท่านต้องมีเมตตาต่อประชาชน เขมร นะฮะสิ่งที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์มีเสียงเลยเขาถูกมอมเมาโดยทรราชของเขาเป็นเขมรถอยนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นไทยเนี่ยจะปฏิบัติต่อไอ้คนไปถอยพวกนี้นะฮะต้องเป็นไทยโหดนะครับเขมรถอยต้องไทยโหดนะฮะ อันนี้จำเป็นมาก นะฮะ เพราะฉะนั้นทำไมที่ว่าเราดีกับเขาเพราะท่านที่มีมาอยู่ในที่เนี่ยท่านคือภาคประชาชนใช่ไหม เขมรไม่มี นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะฮะผมก็ย้อนถามกลับไปที่พระพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระ กรมพระจอมวรนะฮะ สมัยนั้นที่ท่านพูดเนี่ยท่านแก้กรุงศรีอยุธยากรุงสร้างกรุงเทพขึ้นมาได้เพราะท่านขับไล่พม่าเพราะเรามีวีรบุรุษ นะฮะที่จัดการ แต่ปัจจุบันเนี่ยนะฮะ สิ้นหวังไหมครับ เพราะนั้นเรายังแย่กับสมัยสมัยกรุงเทพตอนต้นนะ เพราะสิ้นหวังจากสิ้นสิ้นหวังจากรัฐบาลแล้วใครจะทำครับ ภาคประชาชนครับประชาสังคมครับ รัฐบาลที่ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับสังคม นั่นนะฮะคือรัฐบาลทรราช นะเป็นมาตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะเนี่ยอย่างที่คุณธรรมนูญบรรยายมาท่านเห็นไหมฮะว่ามันมี อำนาจสองอันที่ลงมาขยี้ประชาชนนะฮะคืออำนาจของรัฐ รัฐที่คอร์รัปชันมากนะกับอำนาจของทุน ทุนที่ข้ามชาติมากมายเหลือเกินนะฮะเพราะฉะนั้นทั้งทุนและรัฐเนี่ยนะฮะขยี้ภาคประชาชนแหลกเราอยู่ในสภาพตรงนี้เพราะฉะนั้นป่วยการที่จะมารอให้รัฐบาลแก้ไขครับ การอยู่รอดต้องอาศัยตัวเราเอง แต่ต้องนับว่าเราดีกับเขมรเพราะเขมรไม่มีสิทธิ์เลย ที่ไม่มีสิทธิ์ท่านไปดูนะครับนะฮะการทำ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยนะฮะที่คุณธรรมนูญพูดมาเนี่ยนะฮะ มันเป็นการวางแผนพัฒนาแบบ top down ที่ไม่ทำให้เราเสียไอ้ อะไรต่างๆของ เสียทั้งทางบกและทางทะเล นะฮะมันเป็นแผนพัฒนาที่มีมานานแล้วเข้าใจว่าครั้งสมัยรัฐบาลทักษิณใช่ไหมฮะเพราะครั้งนั้นน่ะมันมีการแผนพัฒนาไอ้ พัฒนาชายตะเข็บชายแดนตั้งแต่สามเหลี่ยมมรกตลงไปถึงทะเลเลย นะเป็นแผนใหญ่ทำร่วมกันไทยก็ร่วม แล้วคนที่ร่วมสำคัญที่สุดคือกระทรวงต่างประเทศ นะฮะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับนะเพราะฉะนั้นในการที่เกิดเขาวิหารเรื่องต่างๆเนี่ยเป็นจิ๊บจ้อยท่านเองแต่มันแผนการพัฒนาขนาดใหญ่นะฮะเพื่อที่จะเชื่อมระหว่างเขตเขมรกับดินแดนประเทศไทยนะฮะ แล้วคนที่จะเข้ามามีผลประโยชน์เนี่ยก็คืออย่างที่คุณธรรมนูญพูดเนี่ยนะทางฝ่ายไทยและเขมรที่เป็นนักการเมืองนักธุรกิจรวมทั้งทุนต่างชาติ นะฮะอันนี้มันเห็นชัดไหมทีนี้ในเขมรเนี่ย พวกลูกศิษย์ผมเพิ่งเข้าไปเขมรมาเร็วๆเนี่ยนะฮะแล้วเพราะว่าเขมรปิดบังประชาชนครับเพราะทุนขนาดใหญ่เนี่ยลงที่เขมรหมดแล้ว นะฮะเขมรนี่เป็นประเทศ for sale เลยจริงๆนะเมืองไทยก็เป็นประเทศ for sale เหมือนกันนะครับแต่เผอิญประชาชนเราไม่เซลด้วยอ่ะถึงจะเกิดตรงนั้นขึ้นมานะ โครงสร้างทาง infrastructure นะฮะในประเทศเขมร ถนนใหญ่ทุนใหญ่ๆจีนญี่ปุ่นอะไรลงมามากมายเหลือเกินครับ ขณะนี้มีพื้นมีเส้นทางที่ตัดจากพนมเปญเข้าปราสาทวิหาร นะที่ชัดเจนของเขตแดนทางบกขณะนี้นะฮะเริ่มแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ย การติดต่อระหว่างไทยกับเขมรเนี่ยผ่านช่องจอมเป็นส่วนใหญ่ นะฮะช่องจอมที่เป็นเช่นโบราณแต่พอเริ่มมีสี่สี่ขึ้นมาเนี่ยนะฮะมีช่องใหม่ขึ้นมาคือช่องสงเงาช่องช่องสงาม ช่องสงามนี่ผ่านทางแถวแถวพระวิหารตัดขึ้นไปนะฮะช่องนี้นะฮะเป็นช่องที่มีการพัฒนา นะฮะมีการที่จะลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนประเทศไทย แล้วก็ช่องสุดท้ายที่ยังเป็นปัญหานี่คือช่องตาเท่า ช่องตาเท่าเนี่ยกำลังถูกประชิด ช่องจอมช่อง สงเงา สงเงาเรียบร้อยแล้วนะครับไปดู ถนนขนาดใหญ่ตัดเข้าไปแต่ช่อง ตาเท่าเนี่ยกำลังเข้าประชิด ช่องตาเท่าสำคัญมากเพราะนอกจากเข้าขึ้นพระวิหารได้แล้วยังเป็นจุดยุทธศาสตร์ ซึ่งผมก็แปลกใจว่าทำไมทหารจึงยอมให้ เขมรทำทางเข้าเข้า ช่องตาเท่าเท่ากับทำให้สามารถเอากำลังมาประชิดเมืองไทยได้สบายเลยอันนี้ถามต้องถามกองทัพครับ นี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับสามช่องเนี่ยนะมันจะเชื่อมพื้นที่ของดินแดนประเทศไทยและเขมรนะฮะ ทรัพยากรขนาดใหญ่ที่จูกรังแกกันเนี่ยนะไม่ใช่ตัวปราสาทอย่างเดียวนะครับป่าไม้ทั้งเทือก นะฮะเริ่มตั้งแต่สามเหลี่ยมมรกตนะฮะผ่านพระวิหาร ผ่านตาเมืองลงมา ป่าไม้มากเวลานี้ก็เห็นนะมีการลุกล้ำเรื่องของ ป่าไม้พยุงเพราะไม้พยุงที่อีสานเนี่ยเป็นไม้พยุงที่ดีที่สุดพยุงดำนะซึ่งเราเป็นทรัพยากรที่หวงแหนและแต่ก่อนเนี่ยทหารเคยรักษาโดยเฉพาะกองกำลังสุนารี แต่ปัจจุบันนี้เข้ามาตัดเห็นไหมฮะ ตรงนั้นไม่มีคนแต่มีป่าไม้ถูกตัดกันเป็นลำดับๆเลยนะฮะส่วนเขาพระวิหารนั่นท่านรู้ไหมว่าถ้าเข้ามาได้ มันไม่เพียงแต่พื้นที่ สี่จุดหก ครับ สี่จุดหก เนี่ย มันจะขยายไปสู่เขตสะตราวรอบๆนั้นทั้งหมดนะฮะซึ่งอยู่ในเขตประเทศไทย นะทีนี้ทำไม มันถึงเกิดเรื่องขึ้นมานะเพราะว่าขณะนี้เขมรจนปัญญาเรื่องขึ้นพระวิหาร นะฮะเขารอ คือมันจะมีการตัดสินกันจริงๆในการ ตัดสินเรื่องมรดกโลกในอีก สองสาม เดือนข้างหน้าใช่ไหมฮะอันเนี้ยเขาร้อนตัวมากเพราะว่าถ้าปล่อยให้ถ้าจะจัดการไม่ได้ ไอ้ มรดกโลกล้มเหลวทันทีเลยนะผมคิดว่าทำเขมรยังสร้างไอ้สิ่งประหลาดๆอย่างอย่างสองสามวันที่เกิดขึ้นมาเนี่ยอันนี้ผมเห็นด้วยกับคุณธรรมนูญว่ามันเป็นอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะทำให้เกิดอันนี้ขึ้นมานะฮะ เห็นไหมฮะ ฉะนั้นผมอยากจะบอกว่าเอาละ ปัจจุบันเนี่ยผมอยากจะให้เกียรติห้าคนที่เข้าไปถูกติด คุกเขมรเนี่ยผมคิดว่าเขาเป็นวีรบุรุษวีรบุรุษครับ วีรบุรุษวีรบุรุษจะเกิดได้จากการเสียสละนะครับความกล้าหาญเพราะสามารถทำให้เป็นรูปธรรมได้ว่าพื้นที่ตรงที่เขาถูกจับนั้นเป็นพื้นที่ในข้อพิพาท ซึ่งในกรณีข้อพิพาทแม้แต่ เอ็ม โอ ยู ก็บอกว่ากองกำลังจะเข้าไปที่นั่นไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วไอ้การที่ข้อพิพาทอันเนี้ยฝ่ายไทยก็เคยใช้ในการกรณีต่อรองในการขึ้นทะเบียนมรดกโลกคราวที่แล้วที่ต้อง ล่ามาอันนี้เป็น ความความดีของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่นายกคุยหนักคุยหนาได้แต่ตัวไม่เสือกทำตอนเนี้ย นะ ใช่ไหมฮะอันเนี้ย อันนี้แย่มากถ้าเราไม่มีห้าคนเข้าไปให้ถูกจับมันไม่เห็นครับ ไม่สามารถพูดได้ชัดเจนอย่างเป็นรูปธรรม นะฮะ อันนี้เป็นชัดเจนเลยว่ามันเสียเสียท่าตรงอ่ามันแย่ตรงนี้แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะมันจะไปเชื่อมกับพื้นที่ สี่จุดหก ของปราสาทพระวิหารนะฮะ พื้นที่ สี่จุดหก ของปราสาทพระวิหารเนี่ยก็ละเมิด เอ็ม โอ ยู แบบที่นายกอ้างกันนะเขมรเข้าไปตั้งวัดแก้วได้ไงเอากองทหารเข้าไปยังไงใช่ไหม แล้วทำไมเราไม่จัดการอ่ะกลัวเขมรเหรอ อันนี้ใช่ไหมครับเพราะว่า สี่จุดหก นี่เราเคยอยู่ในเขตเราเราไม่เคยบอกว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนนะครับผมจำได้ว่าครั้งนั้นนะผมคุยกับท่านพลเอก บุญสร้างเนียมประดิษฐ์ซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านบอกว่ากองทัพไม่ยอมรับพื้นที่ทับซ้อน นะฮะอันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญนะฮะต้องให้เครดิตกับคุณบุญสร้างนะแต่คนที่บอกเป็นพื้นที่ทับซ้อนคือกระทรวงต่างประเทศ กระทรวงต่างประเทศเป็นพูดถึงพื้นที่ทับซ้อนเป็นครั้งแรกผมก็เคยได้ยินตรงนั้น นะอันนี้มันถึงเชื่อมโยงว่าเพราะอะไร นะฮะอันนี้ต้องว่าไปตามประวัติศาสตร์ทั้งนิดหนึ่งนะฮะแต่ก็ มันมีเวลาน้อยเพียงว่ากระทรวงต่างประเทศเป็นคนจัดการอันนั้นขึ้นมามันถึงเกิดพื้นที่ทับซ้อนขึ้นมาแต่ปัจจุบันนี้มันก็เลยกลายเป็นพื้นที่พิพาทซึ่งถ้าหากว่าใช้ เอ็ม โอ ยู ถ้าอาหารเขมรจะเข้าไปแบบนั้นไม่ได้ จะต้องไล่ออกหมดเลย นะแต่เราปล่อยได้ยังไงนะแล้วมีหนำซ้ำนะครับ ไอ้ มรดกโลกเสือกเห็นด้วยครับดันให้เงินบูรณะใช่ไหมฮะห้าหมื่นเหรียญยังไงเนี่ย เขาทำได้เขาทำได้ยังไงครับในเมื่อพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ข้อพิพาท ผิดเจตนารมณ์มรดกโลกนะฮะ เพราะนั้นตรงเนี้ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากว่าหนึ่งนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดที่ สระแก้วเป็นการละเมิด เอ็ม โอ ยู โดยตรงเลยใช่ไหมบังอาจจับคนไทยเข้าไป แต่ที่แย่คือรัฐบาลไม่ยอมปกป้อง อันที่สองเราอาจจะเป็นใช้ในการข้ออ้างเพื่อเลิก มรดกโลก เพราะการที่ มรดกโลกยอมรับพื้นที่ สี่จุดหก นะฮะแล้วให้เงินเขมรไปพัฒนาตรงนั้นหมายความว่าคุณละเมิดพื้นพื้นที่ อำนาจอธิปไตยของเราซึ่งผิดเจตนารมณ์มรดกโลกนี่เป็นสิทธิที่เราเนี่ยจะต้องบีบให้รัฐบาลถอนตัวเองออกจากมรดกโลก อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับผมถึงเห็นด้วยคุณ คุณธรรมนูญว่ามันเห็นชัดว่ามันมีเหตุการณ์เมื่อวานนี้เกิดขึ้น เราใช้เป็นข้ออ้างได้แต่ถามว่า รัฐบาลจะทำไหม แล้วถ้าไม่ทำใครจะทำครับ ผมมาครั้งนี้ผมไม่ใช่นักประวัติศาสตร์นะครับผมมาในฐานะที่เป็นก้างขวางคอคนหนึ่ง เพราะกระบวนที่เราทำเนี่ยนะฮะเราไม่ถึงขนาดใช้กำลังครับเราเป็นก้างขวางคอในภาคประชาชนซึ่งไม่ให้ไอ้พวกทุนและรัฐนะฮะทั้งข้ามชาติขายชาติเนี่ยมันคำเหมือบประเทศ เพราะว่านี่เป็นจุดเป็นจุดที่สำคัญครับ เพราะนั้น วันนี้ผมดีใจที่ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีคุณเข้ามาอยู่ใน พื้นที่ประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์นะฮะซึ่งเคยก่อกู้บ้านเมืองมาอันนี้ผมอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะผมคิดว่าถ้าเราสามารถจุดประกายเรื่องนี้นะฮะแล้วเคลื่อนขึ้นมาต้องมากกว่านี้นะครับนะฮะ คือทีนี้สิ่งที่น่ากลัวทั้งหมดพวกทุนต่างๆเนี่ยเขาจะยุแยกให้พวกเราแตกจากกันนี่ใช้กระบวนการมากมายเหลือเกินผมเพิ่งไปประชาพิจารณ์ที่ปากมูลมาเร็วๆนี้นี่คือตัวอย่างนะฮะรัฐบาลยอมเปิดเขื่อนปากมูล แต่กฟผไม่ยอมกฟผหนุนให้ชาวบ้านฆ่ากัน เรากำลังเจอเจออันนี้ครับที่โนนหมากมุ่นใช่ไหมฮะ นะฮะ อันนี้ต้องเช็คบินกันเองเลยใช่ไหมฮะเพราะนั้นการแตกแยกภาคประชาสังคมคืออันตราย นะเขาใช้วิธีแยกคนด้วยวิธีนี้เพราะนั้นต้องทัน นะฮะทีนี้การทันนี่นะฮะผมคิดว่า ขบวนการเราเนี่ยต้องมีการจัดการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนบนพื้นที่ในท้องถิ่นที่เขาเป็นผู้ได้เสีย และอันเนี้ยนะฮะผมเคยพูดกันถึงเรื่องประชาพิจารณ์ เจ บี ซี นะเคยเข้าไปพบท่านนายกผมบอกว่ากรรมการปักปันเขตแดนทุกตอนต้องมีประชาพิจารณ์ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะให้คนในท้องที่เขามา รับรู้ แต่นี่ไม่ได้ทำที่เลวร้ายคือกระทรวงต่างประเทศหมกเม็ด ไม่ไม่มีการทำประชาพิจารณ์นะเพราะทำอะไรในการปัดปักปันเขตแดน จี บี ซี เนี่ยทำเงียบๆแล้วก็จ้างสื่อมามาบอกว่าทำเรียบร้อยแล้วจัดฉากทั้งสิ้นครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเลวร้ายเนี่ยคือกระทรวงต่างประเทศเนี่ยซึ่งเป็นเหยื่อมาก เพราะฉะนั้น ขณะนี้ เราช่วยกันฉีกหน้ากากพวกนี้ออกมาทีละท้อยนะฮะแล้วก็ จัดการ เข้าไปหาแต่ละท้องถิ่นท้องถิ่นแต่ท้องถิ่นต้องดูแลกันเองผมลงพื้นที่ตรงนี้ตั้งแต่ศรีสะเกษลง ถึงถึงบุรีรัมย์นะฮะพื้นที่ที่อันตรายเห็นไหมฮะบุรีรัมย์นางรอง